กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ The South Channel นะครับ ในรอบนี้เราก็มาพบกับเซอร์แวนตัวหนึ่งซึ่งได้รับการอัปเกรดในครั้งนี้นะครับเซอร์แวนตัวนี้ก็คือ Okita Sōji นั่นเองโอคิตะเนี่ยเป็นเซอร์แวน limited ตัวแรกๆเลยนะครับที่ออกมาในเกม ตัวเธอเนี่ยโดน nerf มาแล้ว1ครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้รับการอัปเกรดมาเลยนะครับ ในครั้งนี้มีการอัปเกรดขึ้นมาแล้ว สกิลที่ได้รับการอัปเกรดก็คือสกิล1นะครับ ตัวสกิล1เนี่ยแต่เดิมมันเพิ่ม Quick Guard อย่างเดียว ในปัจจุบันเนี่ยมันจะกลายเป็นเพิ่ม Quick Guard นอกจากนั้นก็ยังเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับ เมื่อโจมตีตามปกติ ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวข้องกับโฮกุนั่นแหละโฮกุมันไม่ได้ผลตรงนี้ มันจะได้ผลแค่ Quick Guard อย่างเดียว โดยตัวผลนี้มันจะเกิดก่อนการโจมตีนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเสริม damage ได้ราวๆ 20%ต่อฮิตนะครับ ก็คือการ์ดใบแรกก็คือ 20%การ์ดใบที่ 2 ก็คือ 40%ใบที่ 3 ก็คือ 60%และใบที่ 4 ก็คือ 80%นะครับ มาดูสกิลอื่นกันบ้าง สกิล 2 มีความสามารถในการโฟกัสดาวอย่างเดียวนะครับ ผลอื่นไม่มีเลย มาถึงตัวสกิล 3 สกิล 3 มีผลในการหลบนะครับ ผลหลบอยู่1 turn แล้วก็เพิ่ม damage critical ให้ตัวเธอด้วย สกิลนี้ก็เป็นอีกสกิลหนึ่งที่ใช้งานควบคู่กับตัวโอคิตะนะครับ มาถึงสกิลประจำตัวกันบ้างนะครับ สกิลประจำตัวมีอยู่ 2 สกิล สกิลแรกก็คือ Magic Resistance Rank E ซึ่งตัวสกิลเนี้ยมันมีผลในการต้านทาน debuff นะครับ แต่ว่ามันมี rank ต่ำเพราะฉะนั้นการต้านทานมันจึงต่ำตามไปด้วยนะครับ มาถึงสกิลที่ 2 Riding E ตัว Riding E เนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพของ Quick Guard ได้เล็กน้อยนะครับ แต่กระนั้นตัวเธอก็เป็นตัวที่ใช้ Quick Guard อยู่แล้ว การมี Riding มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการโจมตีด้วย Quick Guard ได้อย่างดีนะครับ มาถึงตัวโฮกุกันบ้างนะครับ โฮกุยังไม่ได้รับการอัปเกรดใดๆนะครับ ผลก็คงเดิมนะครับ โจมตีทะลุเกราะ แล้วก็ตัวเธอจะลดพลังป้องกันของศัตรูที่เป็นเป้าหมายให้ 3 turn นะครับ มาพูดถึงตัวหน้าการ์ดกันบ้างนะครับ หน้าการ์ดจะเป็น Quick 2 Art 1 Buster 2 นะครับ ให้เราเน้นไปที่ Quick Card กับ Buster Card นะครับ แล้วก็ตัว CC ที่ควรจะใส่นะครับ CC ที่บวก Critical ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ CC เกี่ยวกับพวกโฟกัสก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าให้เน้นไปที่ damage ซะมากกว่า อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ใช้งานได้ดีนะครับ ก็คือจะทำให้ศัตรูหลบไม่ได้ อันนี้ผมใส่มาเพื่อกันอีกฝ่ายหลบ หรือจะเป็นใบอื่นที่บวก damage จริงๆแล้วมันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ มาดู CE กันบ้าง CE ที่แนะนำนะครับ มีหลายอย่าง ถ้าเกิดใครมีโอคิตะเลเวล1ก็ตัวโฮกุเลเวล1มันแรงนะครับ แต่ก็ไม่ได้แรงมากมายอะไร ถ้าเป็นโฮกุเลเวล1ผมแนะนำว่าเน้นการโจมตีคีไปน่าจะดีกว่า ใบที่แนะนำสำหรับสายคีก็คือ Talk in the Hot Sand นะครับ ใบนี้จะทำให้ตัวเธอใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียว ถ้าไม่มีก็เป็นใบนี้นะครับ Hestia Diesel นะครับ ตัวใบนี้มันเพิ่มประสิทธิภาพของ Quick Card 15% แล้วก็เพิ่ม Buster Card 15% ด้วย นอกจากนั้นก็เพิ่ม damage Critical ให้อีก 15% ซึ่งตัวเธอเนี่ย Buster Card มี 2 ใบเลยทีเดียว แล้วก็ Quick Card มีอยู่ 2 ใบ ตัวโฮกุก็เป็น Quick Card ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันได้ผลประโยชน์ค่อนข้างหลากหลายอยู่ และถ้าไม่มีก็ใบนี้นะครับ T Anchor 3 นักตกปลาใบนี้มันเพิ่มประสิทธิภาพของ Quick Card 15% เพิ่ม damage โฮกุด้วย แล้วก็ความรุนแรงของการโจมตี Critical ด้วยนะครับ ส่วนคนที่ต้องการ damage โฮกุใบนี้ช่วยได้เสมอนะครับ ก็คือจอกดำ อันนี้ผมจะเน้นการโจมตี Critical นะ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัว CE Talk in the Hot Sand นะครับ Support นะครับ Support จัดไม่ยากนะครับ ก็คือเน้นสาย Critical ตัวหลักๆที่เราจะเน้นก็คือตัวฮานเนาะ โดยตัวฮานเนี่ยเป็นตัวโฟกัสพิเศษสำหรับสายคีเลยทีเดียว skill หลักๆที่ควรจะเต็มก็คือ skill 3 นั่นแหละ แล้วก็ skill 1 ตาม จากนั้นตัว skill 2 ก็มีความจำเป็นในระดับหนึ่ง ถ้าอัพเต็มได้ก็ดี ถ้าอัพเต็มไม่ได้ก็ปล่อยมันไว้ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวอื่นที่ใช้งานได้ก็ เมอร์ลินจริงๆก็ใช้งานได้นะครับ แต่ให้ดีที่สุดก็คือ ตัวของสกาดี้ แต่ของผมเนี่ยตัว สกาดี้ผมไม่มี เพราะฉะนั้นผมจะใช้เมอร์ลินไปก่อน ถ้าเกิดผมต้องการจะเปลี่ยนเอาสกาดี้มาลง ผมก็จะใช้ชุดสลับตัวออกมานะครับ แล้วก็ตัวโอคิตะไม่ค่อยจำเป็นสำหรับการล็อกหน้าการ์ดสักเท่าไหร่ มันเกี่ยวกับข้องกับหน้าการ์ดก็จริง แต่ว่า skill ของเธอมันอยู่แค่1 turn เพราะฉะนั้นการล็อกหน้าการ์ดเนี่ยมันช่วยได้ใน ระดับแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ มันไม่ได้มีผลอะไรมากมายกับตัวโอคิตะนะครับ เอาละมาดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากการอัปเกรดแล้วเธอจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับ
さてギャンブルだ。得意だけど、まずは様子見といこ
อย่างแรกเลยไม่ต้องถามนะครับตัว
いいだ。
skill 3 กดไปให้โอคิตะก่อนนะครับ
少しばかり誇張して書いてやる。
う。
แล้วก็เริ่มชาร์จเลยเนาะ
さて、カウンティングオーバー。
ゲルダの涙よ、心を溶かす。もう締め切り、まったく。
オーケー。
いい時代だ。資料集めには事欠かん。損なうたびに思い出すがいい。メルヘン・マイネス・レーベンス。
切り込む。
おっと。
มาดูแล้วครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ quick card เลยนะครับ แต่ตัว skill นี้ก็ใช้งานได้เช่นกัน ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีเป็นธรรมดา แล้วก็ผมจะเพิ่ม critical ไปนะครับ
童話とはどういうものだ。
และจากนั้นก็มีดาวไปตกที่ตัวเมอร์ลินนิดหน่อยเนาะ ก็ดูดกลับมา ทีนี้โอกาส critical มันจะค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ โดยผมจะ slow เพื่อให้เห็นนะครับว่าเพิ่มพลังโจมตีมันเป็นกี่ครั้งนะครับ เล็งไปที่ตัวท้ายสุดก็ฮิตที่ 1 เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ฮิตที่ 2 ฮิตที่ 3 นะครับ ซึ่งจะเห็นว่า damage ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว แล้วก็ extra ก็จะเพิ่มด้วยนะครับ ถามว่ามันดีไหมมันก็ค่อนข้างดีนะครับ เสียอยู่อย่างเดียวมันอยู่แค่ turn เดียวเอง ถ้ามันอยู่สัก 2 turn หรือ 3 turn เนี่ยมันน่าสนใจนะครับ แต่ว่ามันอยู่ turn หนึ่งมันก็ดีแหละ แต่ว่าศัตรูเดี๋ยวนี้มันมีหลายหลอดนั่นแหละ มันเลยทำให้ตัวอะไรที่มันอยู่ turn หนึ่งเนี่ยมันดูค่อนข้าง weak นะครับ อ่ะ มาดูครั้งที่ 2 ครั้งนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีตัวผลเพิ่มตัวอันแรกแล้ว เรามาดูกันว่ามันจะขึ้นไหม หมดแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็คีย์ตามปกติไปเลย ซึ่งจะเห็นว่าหลังจากใช้ตัว Talk in the Hot Sand เนี่ย โอคิตะผมจะโจมตีคีย์ได้รัวๆเลยนะครับ อันนี้มันเป็นข้อดีที่ผมชอบตัว CE ใบนี้มากที่สุดเลย
いいぞ。
ご要望とあらば。おっと。
เอาล่ะ มาดูอีกส่วนหนึ่งกันบ้าง ส่วนนี้ก็คือการปรับแอนิเมชันนะครับ
待ってください。いざ。
การปรับแอนิเมชันของโอคิตะเนี่ย ปรับมากที่สุดก็คือตัวโฮโกะเนี่ย ที่เราจะเห็นชัดที่สุด ถามว่ามันสวยไหม มันสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ cut in มันค่อนข้างดี แต่ damage เนี่ย
一歩
น่าจะปรับได้แล้วนะตัว
二歩
Delay Work ถ้าได้ยินเสียงผมปรับโฮโกะสักทีเถอะได้โปรด
三歩絶倒無用飛んだ
อ่ะ damage เท่าเดิมได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็ความสวยงามเพิ่มขึ้น ฮะ อย่างที่ผมพูดไปนะครับ Talk in the Hot Sand เนี่ย เป็นใบที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
おっと。おっと。
楽園の端にようこそ。
いざ、お任せを。
星の宇宙に物見の歌、楽園の端から君に聞かせよう。罪なき者のみ通るがいい。ガーデン・オブ・アバロン。
そこ。程度。
อือฮึ ณ จังหวะนี้ก็ตีไปตามปกติได้เลยนะครับ
いいだろう。少しばかり誇張して書いてやる。まったく。
承知、いざ。
本気か？
おっと。
จังหวะนี้ผมจะทำให้ดูอย่างหนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยก็คือวิธีการ
メリーバッドエンド
boost damage ของตัวโอคิตะ
だな。
リラックスリラックス。
อีกวิธีหนึ่ง ง่ายๆนะครับ แค่มี skill หนึ่ง
大丈夫、いけます。
ゲルダの涙よ、心を溶かせ。
最高のカードを君に。
จากนั้นก็ พยายามหาตัว buff damage ให้มากที่สุดนะครับ อันนี้มันออกจะเลยเถิดไปหน่อยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไง ถ้าใครมีหน้าการ์ดของโอคิตะมากกว่าผมเนี่ย มันจะแรงกว่านี้เยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว ตอนนี้มาดูก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ
いざ。
โจมตีไปก่อนเพื่อให้มันเกิด
もう締め切りか。
buff 20% นะครับ
仕方ない。
これで終わらせます。
แล้วอาจจะใช้ตัว support ตรงส่วนพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะครับ เห็นป่ะว่า ตัวพลังโจมตีผมก็จะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้ว
いい時代だ。資料集めには事欠かん。損なうたびに思い出すがいい。
จากนั้นก็ให้ support ทำงาน
メルヘン・マイネス・レーベンス。
น่าเสียดายที่ไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีเนาะ แล้วก็โจมตีด้วยโฮกุนะครับ ซึ่งอันนี้ ก็คือแบบเต็มแรงของผมละ
はい。早く。
ถ้าเกิดใช้ตัวจอกดำมันแรงกว่านี้มากนะครับ
早く。
แต่ว่าทีนี้ใช้แค่นี้ไปก่อน
無用。
ถ้ามี2ฮิตก็ใช้แนะนำให้ใช้โอคิตะ2ฮิตเลยนะครับ มันจะแรงกว่านี้เยอะ เห็นไหมว่าตัว damage โฮกุเนี่ยแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียว
この程度。
ก็ 20% ครั้งแรกก็ 20% ครั้งที่2ก็ 40% เนาะ 40% แล้วบวกโฮกุนี่ค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะโฮกุหนึ่งมันก็โอเคนะ damage เนี่ย
こういうこともできる。
ส่วนตัว support ถ้าจะให้ดีที่สุดก็อย่างที่ผมบอกนะครับ
古きルーン。
ก็คือสกาดี้นี่แหละดีที่สุดละ ตัวอื่นก็คงจะเทียบไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีสกาดี้2ตัวก็ยิ่งแรงกว่าผมเข้าไปใหญ่
はい、鋭く。
いざ、
โจมตีนะครับ
なんだと？お任せを。はっ。ふふふ。
ก็เห็นนะครับว่าการโจมตี critical บ่อยๆเนี่ยมันทำให้เกจของตัวโอกิตะมันเต็มค่อนข้างเร็วมากนะครับ และสุดท้ายก็ ปิดด้วยโฮกุเอาสวยๆไปแล้วกันนะครับ
お任せを。これで決める。取った。無明三段突き。
โอเค ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าการปรับอัปเกรดของตัวโอคิตะเนี่ย
片付きましたね。お怪我はありませんか、マスター。
มันทำให้ตัวเธอโจมตีได้รุนแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เสียอย่างเดียวก็คือตัว skill ทุกอย่างของเธอมันอยู่แค่1 turn เลย มันทำให้ตัวเธอเนี่ย สู้กับพวก challenge แบบณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างยากหน่อย แต่ว่าถ้าต้องการ damage แบบกะเอาให้ตายเนี่ย โอคิตะก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ทำ damage ได้สูงประมาณนั้น เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการพูดถึงตัวโอคิตะที่เพิ่งได้รับการอัปเกรดแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ